เห็ดออกบ่เบิ่งก่อน โอ้ย มาเด้อมาหาโอ้ยเฒ่าแล้ว บ่พากันมาเอา เฒ่าแล้ว เป็นเสีย ต้องหอยเข้าเสียจัง โอ้ย มีแต่จังสี่ มีแต่จังสี่พี่น้องเอ้ย ตอน มันเป็นเสียต่อไป นี่มันเป็นเสียต่อไป บ่ได้มาซอมังจักเทื่อ ข้าจะดำหน้า โอ้ย เห็ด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 เฒ่าเห็ดเฒ่าเห็ดโคกเฒ่า เห็ดตีนตำยองลงไป โอ้ยจะเสียดาย โอ้ย โอ้ย มีแต่เห็ดเฒ่า พี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดเฒ่า แต่เห็ดเฒ่าเฒ่า อืม จะเสียดายเด้อยากไปอยู่หม่องเห็ดหลายๆเด้ อืม นี่ดอกนี่ก็เฒ่าคือกัน เฒ่าคือกัน ยอง มันเป็นเสีย มันออกต่อไป มีอีกบ่ มีอีกไหม โอ้ เอาแต่ดำหน้า บ่ได้มาหาเห็ด มีอีกไหมจ๊ะ อืม ได้มาหาคือหาบ่เบิด อืม เสียดายดีเว้ย เห็ดเถาเห็ดเถาโอ้ หาเลาะ พอจะเห็ดเถา โอ้ยเมื่อย มาสิได้กินแกงเห็ด นี่ก็ไปไฟ ก็ไปบ้าน หาเลาะป่าหาเลาะป่า หาเลาะป่าพี่น้องหาเลาะป่า พาส้มป่า มันเข้า หญ้าก็ทำมาหลายสิ เบิ่งว่างนี่ แดดคักๆ แต่เขาก็แถวนี้นะ เขาเคลียร์แล้วแต่เขาเอาบ่เบิดเลย มันห้อยเคลียร์ นี่เขาเบิดแล้ว เขาคือกันนะคะนี่ เขาเบิดแล้ว อืม แห้งแล้วอยากออก เฮ็ดก็อยากออกอยากออกนะเขา เขาลงน้ำ ข้าว ข้าวดูวิว ดูน้ำส่งห้วย ส่งห้วย <laughs> นู่นเถียงคือนู่นเถียง เฮ้ยฮ้อน บ่ได้ลงมาจักเทื่อเฮ็ดเห็ดเฒ่าเบิด ผู้เก็บก่อนก็บ่เอาเบิด นี่ โอ้ยห้องกับบ่มีหอดน้ำ คิดเบิ่งโลดห้องบ่มีน้ำพี่น้อง พี่น้องพี่น้องห้องกับบ่มีน้ำพี่น้อง ลีนี่ลีเพิ่น ลีห้วย ลีแม่พัด ลีลีลีเพิ่นลี ลี รออีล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 ี ว่าไปเลาะเล่นน้ำไม่พัด บ้านสีดาบ้านนู้น บ้านนาสีดาโอ้ยเขาเพิ่นก็โก้แท้เว้ย โก้แท้แม่ยายพัดนี่คือเขาโก้แท้ พิจารณาบ่มีน้ำ แห้ง แห้งมากๆเลย พาไปเบิ่งเกษตร เพิ่นเลี้ยงปลา พามาเบิ่ง ปลา หนองปลา ทำอะไรคะ แล้วคือ
มึงได้เปิดน้ำใส่หนองอยู่บ่
บ่
โอ้ยน้ำกูบ่มีพอหยด กูเราบ่ได้ใส่ฮอดน้ำ
โอ้เพิ่นเฮ็ดไปเอาหน่อไม้ส้มมาใส่ท้องบาดนี้เนาะ
จะได้บ่
หน่อไม้หวานน่ะบ่
นั่นไม่ใช่บ้าน อันน้ำบาดาลเถียงใกล้ๆนี่นะบ่
เออบาดาลกูใกล้ๆนี่ล่ะ
บ่นะบ่ได้เปิดอีหยัง
บ่กูมาถามมึงว่ามึงเปิดอยู่บ่อันนี้ค่อยต่ำกับบ่มาของกูก็บ่มีพ่อหยดเลย
มันแห้งมันสิมีบ่
สิมาจังไดมึงเห็น
คู่มือคู่มือมี
บักลาดมัน
มีมื้อนี้
เป็นไหนดำหน้าหรอบ่นี่
บักลาดมัน
ฮะ บ่บ่ทันได้ดำ
บักลาดมันเหี่ยวกินคือกบนี่ตัวเย็น
เอาจงไว้ดำอยู่บ่
ฮะ
บักลาดมันเหี่ยวกินคือกบนี่เย็น
เออบัดเที่ยกูไปเปิดของพี่ถ้าผันจาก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 ใดกูทำงานอยู่หันบ่มีน้ำกูว่าเจ๊แต่ว่าพ่อเจนเปิดว่าซั่น
ค่อยเจียนเปิดใส่เขา
อืมเบิ่งกูสิไปเบิ่งมันมันเปิดอีหลีอยู่บ่จังวะ
กูนั่นบ่เปิดอีหยังมีแต่บักหลอดเปิดล่างทีอย่างนี้ล่ะ
เออเออเดี๋ยวกูมาถามกันมึงตะเกาคันแม่นว่ามึงเปิดมันก็บ่กระทบฮอดกูนะหน่อย
อืม
คันว่ารถมาใส่ก็บ่กระทบฮอดกูนะกูก็ได้ใส่น้ำกูมือกูมือมามื้อนี้นะกูบ่มีฮอดน้ำสิล้างขี้ล้างสิบ่มีฮอดน้ำสิล้างดาก
แม่น
มันละเดือดร้อนติละบัดนี้
มันแรงมันแรง
บักลาดน่ะเหี่ยวกินคือกบมานี่แต่โดนโดน
บ่บ่พี่ถึงสิแลก
โอ้มันบ่แห้งบ่
มันบ่ออกเสียเลย มันเบิดน้ำอีหยังนี่
โอ้ YouTube
ไม่เฮ็ดกวนแท้
โอ้กว่าแล้วเนาะ
อุ้ย
พามาเบิ่งหน้าใบพัดเนี่ยว่ะ
อัน
ว่ายไปเอาหญ้าไปเอาอยู่บ่
โอ้ย ไปเอามือนั่นไปเอาหญ้าเลาะหนทางโพ้นข้อหั่น
โอ้ยหลายกระดอกกระเดียน้ำให้เพิ่นเอาน้ำคนแท้ซะก่อน
มันค้อนมาน่ะ มันหนัก
เอา บางนี่เด้ซั่นน่ะ
นี่มันก็ข้านไปคือกันนะมันก็หนัก
มันก็ เดอะหนักบ่
อืม
โอ้ โอ้ยเศรษฐกิจพอเพียงเด้อพี่น้องเด้อ ยานางก็มี
อันเบิ่งเขาน่ะ
เบิ่งแล้วเขาน่ะงามหลาย นี่
งามแต่มองงาม อัน
นี่ล่ะ
อันดำแล้วบ่
ดำแล้วเฮาก็ดำเมื่อวานนี่
เบิดน้ำ
ดำเมื่อวานก็บ่ซื้อบ่ก็บ่มีน้ำนะมีแต่จูบไปแล้วยันนี่ว่าให้เพิ่นมาเอาหนองหลุบขึ้นมาไว้หนองสา แล้วมื้อแลงก็สิเอาหนองสาขึ้นเมื่อ
โอ้ยดำเด้อลี่ดำจำนี่นี่นี่จะมันกูกินทุกข์กินยากนี่
นี่เนาะลำบากเนาะนี่จังซี่เนาะ เอาข้าวมึงสิกินบ่นี่
อืมเขาเขาสิกินนั่นล่ะมันกูฮ้อนออก
เอาบ่
ฮ้อนออกมันล่ะ
โอ้ยสิฮอดมึงฮอดออกแล้วมึงก็เอาไปให้ไก่ติล่ะ
มันหันหลายเนาะ
แล้วมึงสิเรียกอีหยังกระดอกกระเดี่ยมันบ่มีหยังเด้นั่นคุณพี่
กูก็จะเรียกออกกูก็
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งซอยข่อยแหน่ จังซี่ก็สิว่าโอ้ยบ่ได้ทุกข์บ่ได้ยากปานนั้นดอกเว้ยเฮ้ย เออ โอ
มันเสีย้ดาย
ย คันบ่มีให้อีหลีก็สิไปสีมาให้กินน่ะนะยะนี่ ฮะ
เขาว่ามันเป็นนำรถเกี่ยวเดะ
ฮะ
เขาว่ามันเป็นนำรถเกี่ยว
เป็นนำแนวใด
รถอีตอมนี่มันหุบเอาเบิด มันบ่มันตะแกรงมัน
โอ้แบบว่าเขาเขาเขาลงต่ำเพราะว่าเขาเฮามันล้มมาจาก
ล้มหม้องล้มก็มีหม้องบ่ล้มก็มีมันใส่กัน
นั่นแล้ว มันมองล้มเขาก็ถอยลงเด้ เขาถอยลงมันก็ดึงมาเบิดแล้วหญ้าหยังก็ได้
มันก็โพด
อืม
เมื่อวานกูเก็บอันคุ
ตอนนี้อิหยังหน่อไม้ส้มบ่นี่มักหน่อไม้ส้ม
อือเราก็ยำแล้วอย่างนี้ล่ะจักหน่อยจั่งสิซาวใส่เกียร์
สิสิไปเอาอยู่
หน่อไม้
เบิ่งเด้อพี่น้องหน่อไม้ส้มบ้านเฮาหลายหลาย
หน่อไม้ไผบ้านเอามาแต่ในบ้าน
เออ เฮาก็สิเอาไปอยู่ เดี๋ยวเบิ่งมีแต่กายมานั่น ไผไปหาหน่อไม้หาเห็ด
บ่
คือเอาบ่เบิดเฒ่าเบิด
เห็ดนั่นแต่มื้อไปเอาหญ้าพู้นได้อ๋อเนาะหนึ่งอยู่เดะ
เนี่ยอ๋อน่ะคือบ่เอาเบิด
มันบ่เห็น
บู๊ยกูว่ามันมันต้องเจพัดคักๆ
อืม มากูก็ว่าคักกูนี่ล่ะ
เฮ้ยจะคักซาดใด กูก็เอายองๆลงหั่นแหละ
อื้ออุ้ย เห็ดโอ้อันหญ้านำโชค
อือเอ้ยฮะ
หญ้านำโชคได้ ได้มาออก
เออ โอ้กูโอ้กูเอิ้นมึงนั่นบ่
เออ
เออ มีแต่งามๆเพราะว่า
เฒ่าก็มีบานแข็งก็มีมันหั้นบ่ดอกใหญ่ดอก
เออ
ก็เห็นแต่ม่วนดูแปลนนั่นแหล้ว
กูหลุด กูให้อียองลงมาเบิ่งอยู่นะบ่มีมันว่าทีแรกมื้อก่อนนั้น สองสามมื้อ บ่มีเพิ่นว่าบ่ทันออกเพิ่นว่า
มันได้อยู่บ่แล่นน่ะ
ได้แต่ว่าเขาเจ้าไปปล่อย
เอาของเอาคือว่า
อือ ห้วยบอกผู้ใดก็บ่ฮู้ซ่าบัดนี้ มันขึ้นกกหว้าตัวเพิ่นขึ้นไปของอยู่กกหว้า อือ เพิ่นย้านแม่นเจ้าปู่เจ้าหยังนะเพิ่นก็เลย
บ่บ่
อืม
แล่นมันหากินไก่
เออมันกวนอยู่คอกไก่เฮามื้อนั้น
อืมอัน
เฮาถ่ายคลิปไว้อยู่เพิ่นว่าอย่าไปถ่ายคลิปเด้อเอานมว่าเฮาก็เลย อย่า
อัน ลกไก่บักยืนน่ะ